มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ลนาครเผยสาเหตุ เบิร์ดแฟนแตงโม ไม่ยอมออกสื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจของชาวโซเชียลอย่างมากนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ผ่านมาแล้วกว่า 2 เดือนเต็ม แต่ยังคงหาคำตอบกับเรื่องราวกันต่อไป นับว่าเป็นพี่ที่สนิทกับเบิร์ดเทคนิคนะคะ แฟนหนุ่มของแตงโมมาอย่างยาวนานสำหรับเปิ้ลนาคร ที่ล่าสุดออกมาพูดถึงเรื่องของแตงโม บอกว่าตนเองเป็นคนนอกไม่รู้กฎหมาย แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร ไม่รู้ว่าจะไปเชื่อใครหรือว่าฟังใคร เพียงแต่ว่าตอนนี้เราเองเป็นห่วงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อกันอย่างไร บางคนก็อยู่ต่อเพื่อแสดงความคิดเห็นเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็มีบางคนที่อยู่ต่อกับความสวยงามของความรักที่เขามี แต่ว่าต้องเสียคนรักไป อย่างเบิร์ดเอง เขาเองจะเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันเป็นลบ เพราะเขายังเชื่อกับความรักที่สวยงามของเขา จากที่ได้คุยกับเบิร์ดอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นของจริง เขาเป็นคนที่โคตรดี จากที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยสารแหน่ เราเองเป็นเพื่อนแฮงเอาท์กันมา และเขาเองเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบเสื้อผ้า เราจึงได้รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้น จึงรู้ว่าเขาคือคนจริง เป็นคนที่ขี้เกรงใจ นอบน้อม จิตใจดี ก่อนหน้าเคยมีคนว่าเขาว่าทำไมไม่ออกมาช่วยคนรักอย่างแตงโม ซึ่งเขาไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคนที่ให้เกียรติเคารพทุกคน เขาอยู่กับความสวยงามของแตงโมมากกว่า ซึ่งตลอดเวลาที่ได้มีโอกาสคุยกับเบิร์ดจะรู้ว่าไม่ควรจะคุยเรื่องที่มันเกิดขึ้น เพราะเราไม่อยากจะพูดให้เขาเสียใจ ร้องไห้ เราจึงไปคุยเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอื่นๆ เพราะถ้าคุยเรื่องคดีเขาจะไม่มีความสุข เคยมีคนบอกให้เขาสู้ๆ เขาก็ได้แต่ขอบคุณ เพราะเขาไม่รู้จะสู้อะไรได้ เขาเป็นคนนอบน้อมมาก เขาไม่ต่อล้อต่อเถียงกับใคร เขาเป็นคนดี และเขารู้ว่าถ้าเขาพูดได้กระแสแน่ๆ เขาเกรงใจแตงโมมาก เขาไม่ต้องการกอบโกยอะไรจากคนที่รักที่จากเขาไปแล้ว ล่าสุดที่ได้คุยกับเบิร์ดบอกเขาเพียงว่าคิดถึงนะ ไว้ว่างๆกินข้าวกัน แต่ตอนนี้เขาเก็บตัวอยู่ไม่อยากออกสื่อ เพราะว่าเกรงใจแตงโมตลอดเวลาที่ผ่านมาตนเองก็ไม่เคยให้กำลังใจอะไรเบิร์ด เพราะเดี๋ยวเขาจะเศร้าอีก คุยกันก็คุยแต่เรื่องเสื้อแค่นั้นเอง จากที่โพสต์ไปตนเองก็ยังไม่รู้ว่าเขาเห็นหรือยัง แต่เราแค่อยากจะบอกว่ามันมีสังคมบางกลุ่มมองว่าทำไมเบิร์ดไม่ออกมาสู้เพื่อคนรัก แต่ว่าเชื่อตนเถอะ ผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเขาเป็นคนดีจริงๆ การที่เขาแสดงความรักในมุมบวก อาจจะเป็นการต่อสู้ที่เขามีความสุข แค่ได้บอกรัก และได้อยู่แบบที่เกรงใจคนที่จากไปแล้ว นั่นคือผู้ชายที่ชื่อเบิร์ด เปิ้ลนาครเผยสาเหตุเบิร์ดแฟนแตงโมไม่ยอมออกสื่อค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ